ขั้นตอนการใช้งานเตาไฟฟ้า ขั้นที่หนึ่ง ไปที่ถังแก๊ส แล้วก็หมุนทวนเข็ม เพื่อเปิดแก๊ส เสร็จปุ๊บ มาที่เตา มาที่เตา ปุ่มนี้และปุ่มนี้เป็นเตาสองด้าน วิธีการเปิดให้กดลง แล้วก็ปิด รอจนไฟติดแล้วก็ปล่อย ปุ่มเนี่ยสามารถปรับความแรงของแก๊สได้โดยการหมุนมาทางซ้าย อันนี้คือแรง อันนี้คือเบาลง และอันนี้คือเบาที่สุด สังเกตข้างในยังติดอยู่นะมา อ่า แล้วก็หมุนมา อันนี้คือแรงนะ ส่วนเวลาปิดก็หมุนกลับ ตึ๊บ ปิดละ ด้านนี้ก็เช่นกัน หลักการเดียวกัน ปุ่มนี้ กดแล้วบิด แล้วปล่อย แล้วก็จะจัดการอันนี้ได้เหมือนกัน อันนี้เบาสุด ตอนบิดเนี่ยไม่ต้องกดแล้วนะมา มาสังเกต บิดไปเรื่อยๆ ไม่ต้องกด แล้วถ้าจะปิดก็คือบิดมาตรงตั้งฉากตามเดิม อีกรอบนะมา เวลากดเนี่ย เวลาเปิดเนี่ย กดแล้วบิด ไฟติดแล้วปล่อย สังเกตที่ปุ่มโจ้ไม่ได้กดแล้วนะ โจ้ปิดอย่างเดียว อันนี้คือเบาสุด อันนี้คือกลาง อันนี้คือแรง แล้วก็ปิดแก๊ส แค่นี้ เสร็จปุ๊บ อย่าลืมทุกครั้ง กลับมาตรงนี้ มาหมุนปิด รอบนี้มาต้องหมุน ตามเข็ม ตามเข็ม โอเค เรียบร้อย